สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation ครับ ครับผมวันนี้อยู่กับการรีวิว Battlespirits อีกเหมือนเดิมเลยนะครับ กับชุด BNS01-3 Booster ชุดแรกของภาค Burning Soul นั่นเอง รอบนี้ครับ หลังจากที่แยกสีกันไปแล้ว รอบนี้เราถูกจับรวมมาอยู่สีเดียวกันบ้างครับ กับสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนั่นเองครับ ที่ถูกจับคู่มากับสีม่วงเลย เรียกว่าอยู่ในโทนเดียวกันนะครับทุกคน ทำไมเขาถึงมาจับรวมกัน เพราะว่าไอ้2ตัวเนี้ยมันไม่ได้มีการ์ดที่ เยอะมากมายเหมือนกับไอ้ตัวสีเขียวกับสีแดง คือ2อันนั้นน่ะ เขาจะมีชุดเขาเรียกว่าเป็นชุดเริ่มต้นไงแยกของตัวเองกัน เพราะฉะนั้นการ์ดก็จะเยอะเป็นพิเศษนะครับ ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นการลำเอียงแต่อย่างใดหรือเปล่า นะ <laughs> ครับ แต่ว่าความสามารถของการ์ดสีฟ้าหรือสีน้ำเงินเนี่ยแล้วก็สีม่วงพวกนี้มันโหดมากโม่ก็โม่โคตรเยอะ ขุดม่วงก็ขุดโหด ถอดคอก็โหดอีก อะไรจะเยอะขนาดนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ มีอะไรกันบ้าง นี่ดู มีม่วง30ใบ ม่วง30ใบทุกคน มีสีม่วง30ใบ แล้วก็มีสีฟ้า23ใบ Double X Rare 1ใบ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะสุ่มจากสีขาวกับสีม่วงอยู่แล้ว อาจจะมีม่วงเป็น31ใบเลยเนี่ยเบิ้ล Double X Rare ไปด้วยอ่ะ รวมๆแล้วทั้งหมดก็54ใบนะครับ ชุดนี้ เรียกว่าเยอะ เยอะกว่าหลายๆอัน เยอะกว่าอันที่รีวิวมาเลยนะ54ใบอ่ะ อัดแน่นแน่นอนอ่ะ จริงๆ ป๊าบ ปึ๊บ นี่ครับผม ใบแรกเลย X Rare สุดแข็งแกร่ง แต่ทุกคนก็จะเห็นหน้ามันมาแล้วในชุด49บาทนะครับ กับ ฮะไดเมลโอเนวาน่าเนวาน่าใช่ครับเนวาน่า ใบนี้เก่งมากๆเลยนะครับสำหรับสีฟ้าของเรา จริงๆมันมี gem นะนี่เห็นปะแต่ด้วยความที่ฟอยล์มันเนี่ย คือมันเป็นฟอยล์อย่างเงี้ย มันก็เลยจะไม่เห็น gem นะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าทางไทยแบทเทิลนะครับ ได้มาดู ผมฝากหน่อยนะครับ อย่าเอา ฟอยล์ลายเสือเนี่ยมันใช้สำหรับการ์ดอื่นได้แต่อย่ามาใช้กับ battle ได้ไหม มันสีมันมองไม่เห็นเนี่ย gem เนี่ย นะน่าจะเป็นฟอยล์ธรรมดามากกว่า โอเค แล้วไม่ติดใจอะไรกันตรงนั้นนะครับ ใบแรกครับฮาไดเมโอเนวาน่านะครับ ใบที่2เป็นสีม่วงกาสุมิมิสุคุนะครับ ชิคิงามิโฮริคินะครับ ยักษ์แดงบาคุโซ เดี๋ยวนี้ไอ้ถ้าเกิดเป็นตัววานิลาคือตัวไม่มีความสามารถของ Battle Spirit อะถ้าเกิดเราสังเกตพวก base พลังมันดีๆแต่ละอันเนี้ยเห็นปะพลังมันจะสูงมากเลยนะทุกคนเนี่ยแค่คอส3เองพลัง 6,000 9,000 12,000 เดี๋ยวนี้ครับพลังเยอะออกมาเรียกว่า เขาน่าจะเอามาเพื่อการปรับสมดุลจากพวก Ultimate นั่นแหละนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าตอนนี้มันจะเป็นยุคเปลี่ยนผ่านระหว่าง Ultimate ไป Burning Soul นั่นเอง อ่ะ ไปโอชิมุชะโบน ยักษ์นักสู้ผู้สวมเกราะราโชโอ้โหใบนี้โคตรขี้โกงเลยใบนี้ ดีมากคอ4เป็น Master Rare ด้วย เฮนเลสวิกเตอร์นะครับ เท่ดีไม่น่าเป็นวานิลาเลย องค์เมียวจิดูดเลือดฮิเรน คาราคุโซโคคุโก เคมุริซารุนะครับเป็นลิงปีศาจนั่นเองหน้าตาก็ เยเกมากนะครับทุกคน มังกรควันม่วง ชิคิงามิซันคิครับ ราชายักษ์นาราคุ โดจิวิหกเขียว นุชิปากุกุ คานิคอง โดจิทะเลฟ้าครับ โดจินภาขาว เนี่ยพี่ที่แล้วผมไปอ่านผิดเป็นว่าโดจินนะทุกคน มันชื่อโนจินภาขาวนะไม่ใช่โดจินนะอย่าเข้าใจผิดกันนะ คนละความหมายเลยนะ ยาลิควิด เมียวโอดาบแดง เมียวโอยานวารี นอติลัสโกเลมเห็นไหม power 11,000นี่ลองสังเกตพวกตัวนิลากันดีๆ เมียวโอทะเลข้ามโอ้โหใบนี้เรียกว่า ผมมองว่ามันเท่กว่าตัว X เลยซะอีกนะใบนี้มั่ว14ใบนะครับใบนี้ มนุษย์สมิงนักฟันดาบกาโอ เมียวโอแห่งการไถ่บาปครับ โอริงามิเบิร์ดนั่นเองก็เป็นนกกระดาษนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นโอริงามิฮอสนะครับสีม่วงนี่แนวโอริงามิเบรฟจะมีมาหลายๆใบนะทุกคน เรือมังกรคู่ไฮดราชิป เป็นตัวโอ้เอาไปเบฟกับไอตัวนี้นะสีฟ้าสีน้ำเงินนี่แหละทุกคน นี่เอาไปกับตัวนี้นะครับผมนี่ ความสามารถมันคืออะไร ทิ้งใบบนสุดคู่แข่ง1ใบนะครับถ้าเกิดคอนตั้งแต่6ขึ้นไปถูกทิ้งในฝั่งนี้สปิริตนี้จะฟื้นสภาพ โอ้โหแล้วคิดดูไปกับไอตัวนี้อีกโม่ทีละ7ใบโอ้โหบันเทิงเลยครับผมตี2 gem ด้วยคอแค่4ต่างหาก เจ็ตคารูร่า สมรภูมิชี้ชะตาแห่งหอกนับพัน ก็ตามสไตล์สีม่วงเลย ถ้าเกิดว่า เสื่อมสภาพได้จั่วหนึ่ง ก็เห็นเป็นการ์ดอย่างนี้มีมาหลายภาคแล้ว ก็จะเปลี่ยนกันไปเนาะ Number 3 Knock Rock Hand Number 24 Last Island อารามคันนงพันรูป โอ้ใบนี้ดีมาก สีฟ้าทุกใบต้องใส่นะครับ ใบนี้ผมบอกเลย ต้องใส่3ใบด้วย อารามนงพันรูปเนี่ย ชิคิงามิ of the Dead ฝ่ามือสังหารซ่อนสาบ โซชูด มนตราดอ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบของสีฟ้านะครับ ที่ต้องใส่3ใบ มันเก่งมาก รีบๆใส่ก่อนจะโดน limit นะจ๊ะ มีแววว่าจะโดนแน่ๆเลยใบนี้ มันดีมากๆ โซเกคิเบรส ไฮดราไม่ใช่ ไฮโดรบาคูริว นักพจน์ชั่วร้ายโอกุมะ โบนวีเซล นักพจน์อสรพิษชูดะ โยจุซึชิ มุเมอิ อันนี้มันใช้ไอตัวเอเคลติกเซเมมากเลยทุกคน <laughs> แต่ความสามารถเขาคล้ายๆกันอย่างหาก แต่เป็นคนละตัวก็คือคนละตัวนะครับ เมียวโอดาบฟ้า มิสึซาโอโอริจิแห่งเขียวครามนะครับ เขียวครามมันเป็นยังไง น้ำทะเลเหรอ เทพยักษ์บาสระ บาสระนะครับ เมียวโอเพิงคามอากุนิคัส อันนี้ก็เฉยๆ ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะ มาถึงชุดของการรีไววัลกันบ้างแล้วนะครับผมสำหรับ ไบโพทอน อันนี้หลายๆคนน่าจะคุ้นกันดี ถ้าเกิด ใครอยู่ตั้งแต่ภาคหนึ่งเห็นไหม ความเป็นภาคหนึ่งนะครับ ฟอนต์ของการมีภาษาอังกฤษก็จะไม่หายไป เพราะว่าปัจจุบันภาษาอังกฤษมันจะหายไปตั้งแต่ภาคซอสไอนั่นเองนี่เห็นเปล่า มังกรมายาเชรอน โหอันนี้ตั้งแต่ตอนชุดไอ้เนี่ย ไอ้ใบนี้เป็นรู้สึกว่าจะเป็น ตัวหน้ากล่อง ใช่ เป็นตัวหน้ากล่องนะครับ อันนี้ อัศวินเงาไนท์ไรเดอร์ คีสปิริตของนางเอกภาคแรกนั่นเองครับผม ไม่รู้นะ ผมมองว่าคนที่ใช้เนี่ยเป็นนางเอกนะครับทุกคน Return Draw Deadly Balance โอ้โห การ์ดหากินนะครับ การ์ดหากินเลยใบนี้ คอแค่3ใส่ deck ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องสีม่วงนะครับ ดีมากๆเลย เนี่ยเมื่อก่อนความสามารถจะมีแค่ตรงนี้ไว้ทุกคน นี่ Deadly Balance แต่พอมีคำว่า Revival ปุ๊บ มีตรงนี้เพิ่มขึ้นมาเลยนะครับ ก็คือเลือกทำลายคนละตัวแหละ ถ้าเกิดใช้โซคอใจด้วยอ่ะจะเป็นทำลาย ultimate ได้ เจ็ดขุนพลโลกปีศาจเดสเพอร์โด การ์ด X rare ในตำนานอีกใบนะครับ ใบสุดท้ายจะเป็นสีอะไร สุ่มหลังกล่อง Double X Rare สี โอ้โหได้เป็นสีขาวนะครับเห็นหม่นๆนึกว่าสีม่วงซะแล้ว นี่ Double X Rare สีขาวนะครับ ตอนนี้มีแค่2แบบนะครับ Double X Rare ของประเทศไทยตอนนี้ในประเทศไทยเรามีแค่ Double X Rare สีขาวกับม่วงเท่านั้นนะครับสีอื่นยังไม่มีมานะทุกคนก็ต้องรอกันต่อไปสำหรับสาวกสีอื่นนะครับ อ่ะ หมดแล้วครับสำหรับการรีวิวก็จะประมาณนี้เลย ชุดนี้ก็ประกอบไปด้วยสีม่วงกับสีฟ้านั่นเองนะครับแล้วก็สุ่ม Double X Rare 1ใบซึ่งได้เป็นใบนี้ ส่วนราคามันอยู่ที่120 บาทนะครับก็หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปแล้วใกล้บ้านท่านแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่น รออย่างช้าสุดก็คือ1เดือนหลังจากวันที่ของออกนะครับผมที่เขาประกาศในเพจไปดูได้นะครับ แล้วก็ จะพูดอะไรดีกว่า ถ้าเกิดว่าใครไม่สามารถซื้อได้จริงก็ ผมจะให้ลิงก์ของไอคิสอันขายแล้วกันที่มันเป็นเว็บขายตรงของ คิสอันคิสก็เข้าไปกดซื้อออนไลน์จ่ายตังค์โอนเงินได้รับก็รับรอรับของทางไปรษณีย์ได้เลยนะครับทุกคน อ่ะคลิปนี้ก็จบแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเราด้วยแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจ Mewtations กันด้วยนะทุกคนเอาไว้อัปเดตงานกัน วันนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นการรีวิวอะไรก็บ๊ายบายครับผม